เธอตอนที่อยู่โรงพยาบาล แล้วเธอก็พูด ฉันไม่คิดว่ามันเป็นการพูดคุยที่ยืดยาวอะไรหรอกนะ
อย่าเข้าใจผิดสิ ตอนนั้นฉันอยากเลิกกับเขาแทบตาย แต่ดูเหมือนเขายังโกรธอยู่
ใช่เออ เขายังโกรธใช่ไหม เธอบอกว่าจำอะไรไม่ได้เรื่องคืนนั้น เธอจำไม่ได้ อะไรสักอย่าง
เออ
ใช่ไหม
ก็พอจำได้นะ แต่คงเป็นไปไม่ได้อะ ฉันสับสนเอามากๆเลยอะ
ใช่ เธอสับสน
เซ็กตัมเซมปราใช้กับศัตรู
แฮร์รี่ นั่นแคตตี้นี่ แคตตี้เบล
หนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติของเจ้าชายเลือดผสม
เคตี้ เป็นยังไงบ้าง
ฉันรู้ว่าเธอต้องถามฉันแฮร์รี่ แต่ฉันไม่รู้ใครเป็นคนแช่งฉัน ฉันพยายามจะนึกให้ได้อยู่นะ พูดจริงๆ แต่ฉันก็นึกไม่ออก